คุณดูอะไรเนี่ย
เอ้าผมมาดูโฮมครับผม
คุณดูอะไรกันแน่เอาจริงๆ
มาดูโฮม
โอ้ยทำไมต้องดูโฮม
ผมมาที่นี่มันครบจบทุกอย่างครับเรื่องบ้านครับผมครับ
โอเค ที่ดูโฮมสาขาบางบัวทอง
ครับ
ตอนนี้เขามีโซนใหม่ที่เรียกว่าโซนกระเบื้องสำหรับงานโครงการ
อ่ะ ครับผม
ผู้รับเหมาก็มาได้
ฮะ
รับรองครบถูกดีเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ครับผม ครับผมตามผมมาเลยฮะ
ไปดูกัน ไปเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับกันเลยอันดับแรกครับผม
บ พบกับ Theroommaker นะครับแล้ววันนี้เรามาทำคอนเทนต์ดีๆกันอีกแล้ว
ครับผม
นะครับเพราะเราเชื่อว่าของถูกใครก็ชอบ
ครับ ตัวผมเองนี่ชอบสุดๆเพราะว่าราคามันถูกและมันโดนใจช่างไง
แต่ประเด็นคือถูกและดีและยังไงอีก
เราต้องดูแพง
ปูออกมาสวยงาม
ครับผม
ทำยังไงได้บ้างนะครับวันนี้เราอยู่ที่ดูโฮมสาขาบางบัวทองเขามีโซนกระเบื้องสำหรับโครงการแล้วจะเรียกอย่างนี้ก็ได้โซนกระเบื้องสำหรับผู้รับเหมาก็ได้คุณต้องการซื้อในจำนวนเยอะๆได้ราคาถูกๆคุ้มๆแต่คุณภาพยังดีอยู่
ครับผม ครับ ครับ ขนาดมันมีจำกัดไหมหรือว่า
โอ้โห
มีให้เราเลือกเยอะเยอะไหม
เรียกว่า มีให้เราเลือกเยอะเยอะไม่เยอะคุณหันไปดูเองคุณจะมาถาม
ว้า ว
เดี๋ยวเมื่อกี้เตรียมกันหลังกล้องอ่ะคุณเห็นไปแล้ว
อ๋อไม่ได้
โครงการเขาจะต้องซื้อกระเบื้องซื้อของอ่ะมันจะต้องเป็นยังไงหรือบางทีผู้ชมทางบ้านจะมาบอกผู้รับเหมาว่าจะซื้อกระเบื้องคุณจะถามข้อมูลอะไรบ้าง
ถามว่าต้องการขนาดเท่าไหร่
ขนาดสำคัญ
ใช่ครับ
คือกระเบื้องครับมันมีหลายขนาดมาก
ใช่ฮะ
เช่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ขนาดนึงใช่ไหมอันนี้เป็นยาวๆไอ้ตรงพื้นตรงนี้
ใช่ครับ 60 คูณ 60อย่างเงี้ย
ก็ขนาดหนึ่งหรือไอ้ตรงที่อยู่โซนข้างหลังเรามีผลต่อราคา
ใช่ครับ มูลราคา
และมีผลต่อความสวยงามในการปูอย่างที่สองมันก็ต้องมาดูว่ากระเบื้องพื้นหรือผนังอีกถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเขาจะแบ่งประเภทไปเพราะว่า
ครับ
บางทีอะไรนะกระเบื้องพื้นปูได้ทั้งพื้นและผนัง
ได้ครับ
แต่กระเบื้องผนัง
ไปปูพื้นไม่ได้
เพราะว่ามันอาจจะเปราะแตกหัก
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกช่างให้ละเอียด
ครับผม
จากนั้นพอได้ขนาดคร่าวๆกับตารางเมตรคร่าวๆมันก็จะมารู้แล้วว่าราคามันจะประมาณไหน
ครับ ประมาณไหนครับ
โอเคคราวนี้ถ้าเอาคุ้มๆเอาแบบไม่หลอกกัน
ฮะ ครับ
คือผู้รับเหมาเขาก็จะมาหากระเบื้องที่ถูกนั่นแหละ
ใช่ครับ
ประเด็นมันจะอยู่ที่ว่าถูกแล้วดีมันหายากเพราะบางทีคุณไปเจอกระเบื้องแบบโห60คูณ60อะราคามันโดดไปเลยอะเกือบ 500
ครับ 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 มันก็จะแบบใช่ตารางเมตรหนึ่ง
เกือบ 500ต่อตารางเมตรแต่เดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่มันมีราคายังไงบ้างแล้วกัน
ครับครับผม ครับผมบางคนเนี่ยสงสัยบอกว่าถูกและดีมีที่ไหนมีที่ดูโฮม
เฮ้ย
เพราะว่าขนาดของกระเบื้องที่ดีเนี่ยมันต้องแบบว่า ไม่โก่งและงอ บางทีมากระเบื้องมันมีบิดไง
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าบางทีบอกว่าของถูกจะดีหรือเปล่า ต้องดูที่การปูกระเบื้อง
ครับปัญหาของกระเบื้องที่เราเจอมาบ่อยครั้ง
ใช่ครับ
เวลาไปเจอเราไม่ได้เจอที่นี่
ใช่ครับ
บางทีเราไปเจอตอนเปิดกล่องถ้าคุณเลือกของที่มันไม่ดี
ถูก ใช่ครับ
ดูด้วยตาไม่เห็นนะคือมันบิดนิดเดียว
ใช่ครับ บางครั้งมันมิกกันมา ครับ
ใช่ไหมคือแต่เวลาคุณไปปูอ่ะปุ๊บ
ครับ
ช่างจะรู้ว่าโอ้โหกระเบื้องแม่งเจ้าของบ้านแม่งไปซื้อของถูกไหมผมอีกแล้ว
ใช่ แล้วเรื่อยๆช่างก็จะปูยากแล้ว
ถูกต้องปูยากจบงานยาก
ครับผม เพราะว่ากระเบื้องเนี่ยบางครั้งต้องมานั่งคัดเลยนะเอากล่องหนึ่งอะมานั่งวัดกันมานั่งคัดกัน
บางอันคือไม่ได้คุณก็แยกไปเลยไม่ฝืนปูให้ลูกค้า
ก็แยกเลย ไม่ฝืนแล้วเอาไปทำเศษเอา
ประมาณ การเลือกของถูกและดีมีคุณภาพ
ครับ
วันนี้เราจะพามาดูกัน
ครับผม
ไปดูกันเลยดีกว่า
เฮ้ยกระเบื้องมันสวยว่ะนี่สวย
เฮ้ยคุณผมหลงแล้ว
คุณทำไมอ่ะ
มันถูกใจไปหมดเลยตอนเนี้ย
ที่คุณมาที่นี่ที่เดียวนี่ผมบอกคุณเลยนะว่าได้ครบนะ
ใช่ใช่
แม่คุณมาเลือกที่เนี่ย
คือมันมีให้เลือกเยอะมาก
ครับ
นะครับอยากดูโอ้โหเป็นแผงเนี่ยและอันนี้คุณมาเลือก
ครับ ครับ
material ได้อีก
ครับ
และเวลาที่คุณสั่งซื้อเราอยากจะให้พวกงานโครงการงานใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับผม
ซื้อยิ่งเยอะยิ่ง
ยิ่งถูกดิ
แล้วถ้าเรายิ่งซื้อเยอะปัญหามันจะมาตกอยู่ที่
ครับผม มาอยู่ที่ผู้รับเหมาแล้ว
เพราะว่าจะขนของไม่ได้
คนของไม่ได้เพราะเรามีรถกระบะคันเดียว อันนี้เขามีบริการส่งถึงหน้างาน
ได้ใช่ใช่อ่ะเอาง่ายๆเดินมาตัวเปล่าเลย
ครับผม เอาตัวเปล่าพร้อมกับมันนี่แค่นั้นเอง
เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.dohome.co.th ในนั้นเขาก็จะมีกระเบื้องให้คุณดูได้ก่อน
ครับ
แล้วคุณค่อยมาบอกผู้รับเหมา
อืม
หรือผู้รับเหมาก็ถือรุ่นนั้นแหละแค่ snap ภาพมาแล้วก็มาบอกเขาที่สาขาก็ได้
ครับ ครับ ได้
คุณก็สามารถทำแบบนี้ได้
ครับ
นะครับเราจะมาบอกว่าการเลือกกระเบื้องอย่างเงี้ยมันจะมีกระเบื้องหลายขนาดถูกไหม
ครับอันนี้คือ 30 คูณ
ลองมาดู
60
กระเบื้องยิ่งขนาดเล็กยิ่งถูก
ยิ่งถูกครับ
แล้วอันนี้เป็นกระเบื้องแบบ
ดินเผา
ก็จะยิ่งถูกอีก
ใช่ครับ
คุณก็เป็นปูในโซนที่แบบเป็นซักล้างเป็นอะไรไม่ต้องไปโชว์ใครก็ได้แบบนี้ก็ยิ่งถูก
ใช่ครับใช่ครับประมาณนี้ครับ
นี่อย่างที่บอกว่าดูโฮมเขามีโซนกระเบื้องสำหรับโครงการด้วยนะครับและที่เป็นไฮไลท์ที่เราจะพามาดูคืออย่างนี้นี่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 เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอา
ผมบอกให้คุณดูตัวอย่างโซนกระเบื้องคุณจะได้ดูว่าโมเสกปูอย่างนี้60คูณ 60ปูอย่างนี้กระเบื้องลายไม้ปูอย่างนี้
เอา ไอ้ โอ้ เอา พี่มันเคยชินพี่
ลงอ่างอย่างเดียวเลยคุณลงอ่างอย่างเดียวเลยเหรอ
มันเคยชินพี่ครับมันเคยชิน
โถ่เอ้ย
เห็นไม่ได้เห็นเป็นโดดลง
ใช่เวลาที่ผู้รับเหมาจะแพ้ดีไซเนอร์ก็เวลาลงอ่างนี่แหละครับไม่ใช่คือเวลาที่เขาประติดประต่อเป็นไม้เป็นยาวๆ
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันจะมาต่อกับโมเสสหรือมันจะไปต่อกับพื้นสีอะไร
อืม
วางสุขภัณฑ์แล้วเป็นยังไง
ใช่ครับ
บางทีพี่ช่างพี่ผู้รับเหมามือใหม่อาจจะยังไม่ค่อยเลือกไม่ค่อยเก่ง
ครับ ใช่ครับ
ให้มาดูที่ดูโฮมสาขาบางบัวทอง
อืม
ที่ตรงโซนเนี่ยเขาเรียกว่าโซนกระเบื้องสำหรับโครงการไอ้การ display แบบเนี้ย มันจะช่วยให้คุณต่อภาพได้ไม่ใช่ว่าเป็นการวางกระเบื้องอยู่บนชั้น
ครับ
เราไปดูกันต่อมันไม่ได้มีแค่ห้องนี้นี่
ครับ
บางทีอ่ะคุณก็จะมาบอกผมว่าเอ๊ะที่ดูโฮมมันจะมีกระเบื้องขนาด60
เฮ้ยขอ
เมตรยี่ไหม
อ่า
เป็นหินอ่อนใหญ่ๆนี้ต่อกันเป็นลายแบบลายผีเสื้ออย่างเงี้ยมีไหม
ครับ ครับ มีผมเห็นแล้วผมก็ตะลึงเลยนะ
ช่างกล้องก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยพี่กระเบื้องที่เอาที่สั่งไว้60 เมตรยี่ลายหินอ่อนเนี่ย
ครับ
พี่อยากให้ปูแบบนี้เลยไหมช่างกล้องก็
อืม
snap ไอเดียจากตรงนี้ไปคุยกับเจ้าของบ้านได้เลย
อืมครับ
โคตรง่าย
ครับเดี๋ยวส่งไลน์ไปอะไรอย่างนี้คุยกันเลย
เดี๋ยวนี้ทำ ใช่ที่เนี่ยมีแบรนด์ให้เลือกอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นคอตโต้โซซูโก้คัมพาน่าดูลาเกสเซอร์เกสไดนาสตี้ WDC รวมถึงสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศเป็นน้องใหม่มาแรงชื่อแบรนด์มารีนครับเดี๋ยวเราพาไปเดินดูต่อเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่แค่นี้มันเกือบ450 ตารางเมตรอ่ะ
อืม
มันเยอะมากอ่ะพาไปดูกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเมื่อกี้เป็นแบบหินอ่อนหรูๆไปแล้ว
ว่าครับ ครับผม อืม
มันจะเป็นโครงการที่แบบหรูๆหน่อยแต่ถ้าคุณต้องการทองทอง
ครับผม อืม
ใช่ไหมตอนนี้เสริมแบบอาจจะดูดวงมาเสริมบุญเสริมวาสนา
<laughs> ครับผม
กระเบื้องที่เป็นออกแนวสีทองสีครีมหน่อยก็มาตัดกับโมเสสอย่างนี้
ครับ ตรงนี้ครับ
แล้วก็นี่ที่ผมชอบปิดให้ดูเห็นไหมมันจะดูแบนเห็นไหมเนี่ยที่เนี่ยเขาก็จัดไฟไว้อ๋อเดี๋ยวถ้าคุณเติมไฟในห้องน้ำมันก็จะสวยอย่างนี้
ครับ ครับ ครับผม
มาต่อกันตรงนี้นะครับเรียกว่าอะไรดีกระเบื้องอันนี้คุณชอบเป็นลายอะไร
อ่า เป็นกระเบื้องลายหินอ่า
มีลายหินลายไม้
ครับผมอันนี้มองไม่ได้เรียบเลยนะมันมีเป็นมี texture นะ
ใช่มันมี texture มี texture นี่
จะมาเลียนแบบธรรมชาติได้ดีมาก
ใช่ใช่นะครับสมมติบางคนปูกระเบื้องลายไม้
ครับผม ครับ
สีนี้เลย
อ่า
ยาแนวขาว
มันก็จบดิมันไปมันก็ยังไม่ได้
ตรงคุณก็มาต่อไอเดียเอาอย่างนี้ได้นี่เดี๋ยวนี้โทษนะคะช่างกล้องทำเป็นแบบก่อขึ้นมาแล้วมีช่องอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ อ๋อ
คิดยังไงคะ
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดเราให้ช่างเองคิดอาจจะคิดไม่ออกทำดีไซน์ให้เห็นว่าสามารถทำได้
เขานอกจากจะทำดีไซน์ให้ดูเขาจะมีเก็บความเรียบร้อยด้วยเช่น
ครับ
ตัวคิ้วของกระเบื้องรัดขอบไปหรือว่าข้างในเนี่ยเปลี่ยนกระเบื้องหน่อยมันจะได้ดูเด่นขึ้นมา
โลคิว ครับ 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 ใช่ครับ
อย่างนี้ก็เป็นไอเดียได้นะครับมีอะไรอีกแล้วก็เวลาที่คุณมาเดินอ่ะคือทางนี้ทางขวามือของผมคือโซนกระเบื้องราคาโรงงานแต่มันไม่ใช่มีแค่นี้มันมีนี่
ครับ ครับ อืม
มันมีอีกเยอะมันมีอีกเยอะโซนกระเบื้องปกติที่นี่ก็มี
ครับ
มันมีเยอะเลย
ฮะ
และอย่างที่เราพาไปชมตัวโชว์ไปแล้วเป็นโซนๆไปแล้ว
ครับ ครับผม
บางทีช่างกล้องก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องอ่ะทำเป็นแบบเลือกไม่ได้สักทีคุณทำยังไงต่อ
ผมก็ต้องมาปรึกษาฝ่ายการขาย
อย่างฝ่ายการขายหรือดีไซเนอร์ของเขาไหนคุณลองทำเป็นท่าปรึกษาให้ดูสิ
โอ้ นั่งมองเลย
ผมว่าคุณหันมาคุยกับผมดีกว่าคุณก็สามารถมาปรึกษาดีไซเนอร์ได้หรือว่าเอ๊ะราคาถูกกว่านี้มีรุ่นอื่นไหมก็ต้องมาปรึกษาที่นี่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าไม่งั้นคุณก็เดินดูกันตาแตกอ่ะ
อ่า ครับ
เดินดูกันทั้งวันนะเนาะตัวทีวีข้างหลังเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าออกแบบเลยที่ช่วยทำให้ช่างเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับแล้วเวลาไปคุยกับ เจ้าของโครงการเจ้าของบ้านอย่างเงี้ยมันจะได้ต่อภาพกันง่าย
ครับ
นี่ก็เป็นอีกโซนที่เราแนะนำนะครับเรามาพูดเรื่องอันนี้ดีกว่า
ครับ
เราบอกดูโฮมครบถูกดีคำว่าถูกเนี่ยมันถูกยังไง
ครับ
แล้วกันเรามาพูดถึงกระเบื้องยอดนิยมเดี๋ยวนี้ ทุกบ้านแหละมันต้องปูกระเบื้องขนาดอะไรละ
60 คูณ 60เป็นอย่างต่ำแล้วตอนเนี้ย
เพราะมันจะได้ดูหรูหราดูแพง
แล้ว ดูร่องน้อยลง
เต็มพื้นที่
ใช่ครับ
เรากำลังจะบอกงี้ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อแบบทั่วๆไปแล้วกันคุณอาจจะไปเจอกระเบื้องขนาด60คูณ60เนี่ยอยู่ที่ราคาแบบ140 บาท150 บาท155
150
บาทต่อตารางเมตร
ครับใช่ครับ
แต่คราวนี้คือถ้าคุณมาดูที่ดูโฮมมันจะถูกลงไปทันที
ครับ
20% แน่นอน
ก็ประมาณ 120ต้นๆมั้ง
แต่จะได้ไม่ตกใจไอ้นี่คือกระเบื้องขนาดใหญ่นะ
ครับอันนี้เมซี่
ขนาดใหญ่เราพูดถึงกระเบื้องขนาดใหญ่ก็ถูกเราพูดถึงกระเบื้องขนาด60คูณ 60แล้วคุณหยิบให้ดูหน่อยว่าตัวไหนเป็นตัวยอดนิยม
ใช่ครับ ครับตัวนี้ตัวยอดนิยมเลย
ครับ
เขาจะมี texture
ใช่เขาจะมี texture เวลาปูเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องกลัวลื่น
เขาจะมีลายเนี่ย ไม่ต้องกลัวลื่นเลย
อันนี้มันด้านหลัง นี่คือกระเบื้องขนาด60คูณ60 ที่เราบอกว่าเป็นตัวยอดนิยมคืออะไรแบบ
ใช่ครับ ของโครงการทั่วๆไปจะเป็นอย่างนี้
ใช่ แบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ128 บาทอะถูกลงไป
ใช่ครับ
20% ทันทีแต่ที่เราบอกคือทำไมเรามักจะเห็นแบบนี้โครงการ
ใช่ โครงการมันสวยและดูดีและราคาถูกโครงการส่วนมากเขาจะเอาอันนี้ไปลง
เพราะว่ามันเข้าได้กับคนทุกเพศทุกวัยและมันเข้าได้กับคนหลายสไตล์ฉะนั้นโครงการบางทีเขาทำหมู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องปูกลางๆไปก่อนแล้วคุณจะไปแต่งอะไรเพิ่มก็ตามสบาย
ครับ ครับ
แต่ที่มันเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามาอย่างนี้ได้นี่
ครับ
เขาจะมีโต๊ะอย่างนี้เป็นโต๊ะสักการะสมมติ
อ๋อมีให้เราเอากระเบื้องมาเทียบดูด้วย
สมมติใช่คุณไปเลือกคุณไปหยิบมาสักอีกสักอันหนึ่งสิ
ครับ
สมมติอย่างนี้
เขาจะมีพื้นที่ให้เราวางของว่าต่อ
ใช่ compare เปรียบเทียบแล้วจะมีน้องๆเนี่ยนั่งอยู่
ปกติแล้วอะค่ะลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่ใช่ไหมคะเขาจะสอบถามมีโทนสีที่เขาต้องการหรือเปล่าขนาดเท่าไหร่บ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็เราก็จะสอบถามลูกค้าเข้าไปว่าลูกค้าใช้กับงานส่วนไหนจะเป็นงานโปรเจกต์หรืองานบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแนะนำสินค้าให้ตรงกับที่คอนเซ็ปต์ลูกค้าต้องการนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่จะมาช่วยผู้รับเหมา คนที่เหมาโครงการอยู่คนที่ซื้องานที่เป็นเขาเรียกว่า volume สูงๆจำนวนเยอะๆ
ครับ
บางทีเขาก็ต้องการสภาพคล่องของเงินก็คือที่เนี่ยเขาก็จะมี finance solution นั่นแหละเปิดวงเงินอนุมัติอะไรตามความเหมาะสมและกันอย่างนี้คุณก็สามารถมีตัวเลือกแล้วกันนะตอนนี้โหเราพูดกันไปเยอะแล้ว
ครับ ครับ
ราคาความหลากหลายใช่ไหมที่ปรึกษาโซนตัวอย่างไปส่งก็ไปส่งอีกผมว่าไม่มีที่ติแล้วล่ะ
โอ้โห ครบจบในที่เดียว
เรามีคูปองมาแจกด้วยที่ดูโฮมสาขาบางบัวทองนะครับเป็นคูปองมูลค่า200 บาท
ครับผม
แต่วิธีการร่วมสนุกทำยังไง
ให้เราแคปหมูหน้าจอมาเลย
ไม่ใช่แคปหมูให้เราแคปหน้าจอมาเลย
ครับ
ก็คือดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณก็กดแคปหน้าจอมาแล้วคุณเดินมาที่นี่คุณบอกว่ามาจากรายการ
ครับ
Theroommaker ส่งให้ที่จุดขายจุดบริการลูกค้าเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าคุณมาจาก
ครับ
Theroommaker แต่นั่นคือว่าคุณสามารถมาเลือกซื้อกระเบื้องแบรนด์มารีนได้เลยนะครับเนี่ยก็คือถ้าคุณซื้อครบ 6,000 ต่อใบเสร็จเนี่ยเขาจะให้คูปองส่วนลด200 บาท ครบทุกข้อมูลกันไปเลยนะครับกับการทำบ้านหรือการเรียกว่าทำโครงการใหญ่ๆ ตอนนี้เราก็มาแนะนำกันแล้วนะครับยังไงก็ฝากผู้รับเหมาฝากเจ้าของโครงการนะครับว่าถ้าคุณอยากจะได้ของดีของราคาถูกครบถูกดีมีให้เลือกที่นี่นะครับดูโฮมสาขาบางบัวทอง และถ้าคุณอยากจะสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆนะครับคุณสามารถ add เข้าไปได้เลยนะครับที่ Line Official @dohome
ครับผม
แบบนี้นะครับนี่ก็จะสอบถามไปได้เลย คุณจะสอบถามว่าน้องที่นั่งอยู่คนนั้นชื่ออะไรใช่ไหม
ชื่อเบอร์พร้อมเบอร์
<laughs> ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้โอเคนะครับวันนี้นะครับ
ไม่ได้เหรอ
Theroommaker ผมและช่างกล้องนะครับต้องขอลาไปก่อน
ครับผม
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้รายการเป็นกำลังใจเราด้วย
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมก็ว่าแล้วว่าทำไมชวนมาที่นี่เวลาเลือกกระเบื้องคุณก็ชวนผมมาที่นี่ตลอดเลย
ถูก
อ๋อโอเคโอเคไม่ใช่อย่างอื่นนะ